สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวในรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะ เราเรียนกันสระอะไรไปเอ่ย สระอาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในสระอีนะคะ สระอีจะอ่านออกเสียงและเขียนได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนบริหารสมองอีกเช่นเคยค่ะ กับเพลงกรรไกรไขผ้าไหมนะคะจำนวน2ครั้งนักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เก่งมากๆค่ะ ตอนนี้นักเรียนเริ่มทำคล่องกันแล้วใช่ไหมคะ ไว้รอเปิดภาคเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มารู้จักสระอีกันเถอะ สระอีนะคะ เป็นสระเสียงยาว วิธีการเขียนสระอีนะคะ จะให้เขียนจากฐานล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่างจากคุณครูนะคะ บนสไลด์นะคะ เราจะเริ่มเขียนจากฐานล่างก่อนนะคะ แล้วก็ทำโค้งๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นค่ะ ยากไหมคะสำหรับวิธีการเขียนสระอี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสระอีกันให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยคุณครูเลือกว่าคำใดในต่อไปนี้ ระหว่างคำที่1กับคำที่2นะคะ ที่เขียนด้วยสระอีนะคะ โดยคำแรกนะคะ ดิน นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูนะคะ ดิน คำที่2ค่ะ ปีน ปีน ดินเขียนด้วยสระอีไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้วปีนล่ะคะ สระอีไหมเอ่ย สระอีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อถัดไปนะคะ หวี หิว หวีเขียนด้วยสระอีไหมคะนักเรียน สระอีคือลากจากฐานก่อนแล้วโค้งแล้วมีขีดใช่ไหมคะ หวีเขียนด้วยสระอีไหมคะ เขียนด้วยสระอีนะคะ หิวล่ะคะนักเรียน หิวสระอีหรือเปล่าเอ่ย หิวไม่ใช่สระอีนะคะ ต่อมาค่ะ ปีก ปีก บิน บิน คำแรกนะคะ ปีก เขียนด้วยสระอีหรือเปล่าคะนักเรียน ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ปีกใช่สระอีไหมคะ ใช่นะคะ อย่าหลงกลคุณครูนะคะ ต่อมาบิน ใช่สระอีไหมคะ ไม่ใช่สระอีนะคะ แต่จะเป็นสระอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าหิน กับคำว่ารีด หินเป็นสระอีหรือเปล่าคะนักเรียน ไม่ใช่สระอีนะคะ สระอีจะต้องมีขีดนะคะ แล้วคำว่ารีดล่ะคะ เป็นสระอีไหมคะ เป็นสระอีนะคะ ต่อมาคำว่าหญิง กับคำว่าหีบ หญิง เขียนด้วยสระอีหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้วหีบล่ะคะ เขียนด้วยสระอีหรือเปล่าคะนักเรียน หีบ เขียนด้วยสระอีนะคะ คำต่อมาค่ะ ขีด กับลิง ขีด ขีดนะคะ เขียนด้วยสระอีหรือเปล่าคะนักเรียน เขียนด้วยสระอีนะคะ ส่วนลิงล่ะคะ สระอีหรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่สระอีนะคะ ตอนนี้นักเรียน รู้จักสระอีมากขึ้นหรือยังคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนแยกระหว่างสระอีกับสระอิ นักเรียนจะสามารถแยกสระอีให้คุณครูได้หรือยังคะ แยกได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูจะสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ สระอีเราจะเขียนจากฐานล่างก่อน จากนั้นให้ทำโค้งๆแล้วลากขึ้นไปยาวๆนะคะ โดยสระอีนะคะจะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัว เราจะเขียนสระอีไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ ชวนคนเก่งฝึกทำให้นักเรียนเขียนสระอีลงในสมุด 10 บรรทัด บรรทัดละ 5 ตัว ให้นักเรียนทำเหมือนที่นักเรียนเขียนในสมุดใน ตอนที่นักเรียนเขียนสระอานะคะ เขียนแล้วส่งให้คุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทย ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเรื่องสระอี จะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นติดตามกันในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายนะคะ